โอเค flight control check จับได้จับแน่นแต่เราก็โยกตามอาการเครื่อง ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกลัวมัน
ครับ
มันไม่กัด เดี๋ยวผมให้ take off เองนะ
ครับผม
นั่งหัวเครื่องเห็นเห็นหัวเครื่องไหมฮะสีขาว
ครับ อ่าครับผม
อ่ะฮะ หรือเห็น panel ตรงนี้ก็ได้ ถ้าสมมติว่ามันปริ่ม คือตอนยกหัวเครื่องแล้วมันปริ่มกับขอบท้ายรันเวย์ก็คือ ก็คือเราก็รักษามุมนั้นไว้
ครับผม
ไม่ต้องซีเรียส โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค เหยียบโฮเบรกไว้ จับแน่น มือซ้าย มือขวาจับท่านี้ แล้วก็นับ หนึ่งพันหนึ่ง จนยัดเข้าไปสุดนะถึง หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันหนึ่ง
หนึ่งมันหนึ่ง
หนึ่งพันสอง
สอง
หนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่
สาม
Bluebird zero one ครับ ready for departure
Runway one six clear for take off.
Runway one six clear for take off Bluebird zero one ปลายปล่อยเบรกเอาส้นเท้าวางบนพื้น ปลายเท้าเหยียบ rudder ไว้ มองไกลท้ายทางวิ่ง เครื่องวัดไม่ต้องไปมองอะไรช่างมัน เครื่องบินก็ทำไว้เป็นส่วนเกิน
ครับ
โอเค speed alive แหมอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเค สี่สิบ ห้าสิบ รอสักหกสิบแล้วเราค่อยๆดึง อ่ะ ดึงช้าๆ นุ่มนวล โอเค หยุดมือ โอเค หยุดมือไว้ โอเค ดีดีอ่ะมันเกิน โอเค ดี ดึงอีกนิดนึง ดึงเข้าหาตัวอีกนิดนึง โอเค หยุดมือไว้ rudder เราเราจะไม่เหยียบประเภท เหยียบซ้ายตึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่เหยียบสมมติถ้าเราเหยียบซ้ายสักเจ็ดสิบขวาเราเหยียบแค่สามสิบกำมือกำไว้กำไว้กำคันบังคับไว้
ครับ
โอเค landing light off อ่า flap up เก็บ flap
ครับไปครับ
ตรงนี้ ดันขึ้นไป เห็นไหมรู้สึกไหมเครื่องเปลี่ยนมุมปะทะแล้ว
ครับ
อ่า ดึงหัวขึ้นขึ้น โอเค ตอนนี้ speed เราเยอะแล้ว เราสามารถไต่มากกว่ามุมที่ที่เราไต่อยู่ก็ได้
ครับ
ปึ๊บ โอเค ไม่ต้องไปกลัวไม่จับแน่นเลย จับแน่นแต่เราโยกได้กำไว้เลยกำไว้กำไว้แน่นๆเลยเหมือนเราชกมวยอ่ะอ่าเดี๋ยวผมช่วยนิดนึงอ่าโอเค
ครับ
เห็นศาลากลางน้ำไหม
เป็นครับ
โอเค บินไปตรงนั้นแหละ ปกติซ่อมอะไร ซ่อมเครื่องยนต์หรือว่าพวก avionics ฮะ
ตอนเป็นทอจะเป็น avionics ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเวลามาอยู่ ที ไอ เป็นช่างไฟฟ้าครับ แล้วก็พอที่มาอยู่เวียดเจ็ตนี่ ช่างเวียดเจ็ตจะซ่อมทุกอย่างครับ
โอ้โห
เป็น ทุกทั้งหมดเลย
ไฟฟ้านี่ผมไม่กล้าเล่นนะ โดนไฟดูดตอนเด็กๆ <laughs> เนี่ยเราถ้าเราเห็นมันจะเห็นขอบฟ้าลางๆ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเอ้ยเรารู้สึกว่ามันเอียงไปเปล่า เราก็แก้ไขอาการ ถามว่าดูเครื่องวัดถามว่าดูให้ดูได้ไหมได้ แต่มันไว กลายเป็นว่าที่จะ
ไว้ครับ
บังคับไม่ทันอาการมัน แต่ถามว่าผมย้ายขอบฟ้าได้ไหม ผมไม่ได้
ไม่ได้ ครับ
ผมย้ายถนนได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
โอเค เอาความสูงประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เลี้ยวขวามาหน่อย พามาไหว้พระก่อนเนี่ย
เดี๋ยวขวาไปเลยใช่ไหมครับ
โอเค เห็นไอ้ศาลากลางน้ำยังพี่
เห็นแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวเราบินอ้อมเข้าไป
ครับ
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นดินหมดเลยพี่
น้ำมันเริ่มอันนี้ไปแล้วครับ
ใช่ กัดเซาะหมดเลย โทษนะอายุเท่าไหร่ฮะ
อะไรครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ผมสามสิบเจ็ดครับ
อ๋อ
เป็นน้องอยู่แล้วครับน่าจะเป็นน้อง
ยังน้องผมเยอะเลย
ครับ
สามเจ็ดถ้าเกิดสองแปด
ผมสองเจ็ดครับ
สองเจ็ดอ่า
ครับ
อ่า เสร็จปั๊บพี่เห็นหลังคาเขียวๆข้างหน้าไหม
ครับผม
อ่า เดี๋ยวเราคืนตรงข้างหน้า เราทีเนี้ยเราไม่เห็นไม่เป็นไรช่างมัน พอหัวเครื่องทับ เรามองเป้าหมายต่อไปว่า เลยไอ้หลังคาเนี่ยมันเป็นอะไร เอาแค่ใกล้เคียง ไม่ต้องไปซีเรียส
ครับ
เดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปที่พันห้า
ครับได้
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียส อ่า ยัด power หน้าสุด โอเค กำไว้เลยพี่ กำไว้แน่น แต่ว่าเราก็โยกตาม อย่าไป อย่าไปฝืนเขา อย่าต้องต้องบอกว่าอย่าไปตามใจเขา บางทีลมมันพัดมาอะไรมาอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะ HASEL check เดี่ยว สองพัน คู่ พันห้า เอ เอฟ เอ flap up gear up landing light off S secure seat belt lock and adjust Engine instrument check on green on green on green check L local ไม่อยู่เหนือเมืองเหนือเขาหรือเข้าเมฆ โอเค เดี๋ยวเลี้ยวมาทางนี้หน่อย หลบพระอาทิตย์ทางฝั่งโน้น เดี๋ยวผมจะทำ stall ให้ดู
ครับผม
อ่า จับด้วยกันก่อน จับด้วยกันก่อน คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่างหรือคนที่เขาชอบการบิน ส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจว่า stall มัน มัน อาการยังไง โดยเฉพาะพวกที่อยู่กับ airline เพราะว่า airline ไม่เคยได้ทำ stall
ใช่ครับ
อ่า แต่ผมจะสาธิตให้ดูว่ามันไม่ได้น่ากลัว โอเคพันห้าเรียบร้อย stall อันนี้ power on stall เราคา power ไว้ด้วยปึ๊บได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
นี่คือเสียงที่ปีกลมไม่ผ่านเข้าไปปึ๊บวิธีแก้ หกสิบแก้แบงค์เจ็ดสิบแก้ pitch บินตรงระดับ altimeter stop V S I reverse โอเค เป็นไงน่ากลัวไหมพี่
นิดธรรมดาครับวิววิววิว
<laughs>
วิววิวนิดนิดตอนที่พุ่งลงเลย
เออลองอีกทีไหมเดี๋ยวลองทำเองดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วย
ได้ครับ
โอเค
คือ
มันมันจะเหมือนกับเราดึงมือสุดอะกำไว้พี่กำไว้กำไว้เลย ไม่ต้องซีเรียส โอเค โอเค แก้ไขโน้มหัวไปปึ๊บหกสิบแก้แบงค์อย่าเพิ่งรีบดึงหกสิบแก้แบงค์เจ็ดสิบแก้ pitch บินตรงไประดับปึ๊บ ที่เราไม่ให้รีบดึงเพราะว่าตอนที่เราเงยขึ้นมาความเร็วเรายังไม่เยอะพี่
ครับ
อ่า ความเร็วที่ผ่านปีกมันยังไม่เยอะ ถ้าเรารีบเงยปั๊บมันจะกลายเป็นว่าเรา stall อีกรอบหนึ่งที่ตอนนี้เราก็จะอยู่ต่ำกว่าที่เราควรจะเป็นแล้ว
ครับ
มันจะกลายว่ายวบลงไปอีกที ถ้าไม่กลัวอย่างเงี้ยชอบ เดี๋ยวพาไปเล่นที่สนามบินต่อเลยอ่าลองหาสนามบินให้ผมสิ คิดว่าเราอยู่แถวไหน
มาน่าจะประมาณ
ประมาณไหนชี้ก่อน
ประมาณทางนี้ครับ
อ่าโอเค ลองไปดู Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ อาร์ ที บี now maintain one thousand five hundred feet ครับเอ่อ request descent to pattern altitude อ่าลองไป ดู
Bluebird zero report left downwind one six pattern altitude ครับ
Report again left downwind runway one six ครับ pattern altitude Bluebird zero one เดี๋ยวเรารักษาความสูงไว้พันหนึ่งครับ
ครับ
เลยตอนนี้พี่นั่งอยู่แล้ว เห็นขอบฟ้าชัดด้วย ประมาณสี่นิ้ว
สี่นิ้วครับ
อ่า ประมาณนี้ไหมเราจะรู้แล้วว่าเราบินตรงเป็นระดับอยู่ เห็นไหมอันนี้ต่ำกว่าสี่ไอ้เกินสี่นิ้วแล้ว
ครับ
ช้าๆนุ่มนวลเหมือนเราเล่นกับแมว เล่นแรงเขาก็หนี
ครับ
Best Ocean Ground Bluebird zero one ครับ on left downwind runway one six
Bluebird zero one orbit right on left downwind
Orbit right on left downwind runway one six ครับ request low pass one time
Bluebird zero one อ่า orbit right on left downwind one six ครับ report when orbit complete ครับ
Report orbit complete ครับ Bluebird zero one Bluebird zero one ครับ orbit complete ครับ
Bluebird zero one อ่า report again final runway one six ครับ
Report again final runway one six ครับ Bluebird zero one
Bluebird zero one ครับ runway one six clear for low pass ครับ after low pass right turn report again right downwind runway one six ครับ
Clear for low pass ครับ after low pass ครับ turn right join right downwind runway one six ครับ report again right downwind runway one six Bluebird zero one เดี๋ยวผมจะ low pass บินต่ำๆปึ๊บเดี๋ยวดึงเครื่องเข้าขวา
ครับ
Bluebird zero one ครับ final runway one six ครับ after low pass turn right เอ่อ join right downwind runway one six ครับ
Foxtrot Echo ครับเอ่อ report again left base runway one six ครับ
Report again left base runway one six Foxtrot Echo.
Traffic number number two in sight ครับ โอเค ปล่อยมือผมนะ
ครับ
Traffic in sight ครับ
Bluebird zero one ครับ on right downwind runway one six ครับ full stop
Hotel Foxtrot Echo ครับ runway one six clear for touch and go ครับ
Runway one six clear for touch and go Foxtrot Echo.
Bluebird zero one ครับ make your separation ครับ you are number two ครับ report again left uh, right base one six ครับ
Report again right base runway one six ครับ traffic number one in sight เนี่ยเห็นเครื่องครับพี่
ครับ
อยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศาชายหลังปีก
เห็นนะครับ
นี่ไง เห็นไหม
เห็นครับเห็น
โอเค Bluebird zero one ครับ turn right base runway one six
Hotel Foxtrot Echo ครับเอ่อ runway one six clear for touch and go ครับ
Runway one six clear for touch and go.
Bird zero one report again เอ่อ final runway one six ครับ
Report again final runway one six ครับ Bluebird zero one traffic number one in sight ครับ full stop Bluebird zero one ครับ final runway one six
Bluebird zero one runway one six clear to land ครับ
Clear to land runway one six ครับ Bluebird zero one
Foxtrot Foxtrot Echo airborne left turn for join left downwind runway one six.
Hotel Foxtrot Echo report left downwind runway one six ครับ
Report left downwind runway one six Foxtrot Foxtrot Echo.
ร้อน <laughs> พอเครื่องจอดแล้วร้อน Bluebird zero one ครับ backtrack on runway ครับ
Bluebird zero one backtrack runway ครับ vacate left Charlie report when parking complete ครับ
Vacate left Charlie ครับ report when parking complete ครับ Bluebird zero one โอเค ใช้ rudder ได้พี่ พี่มองไกลท้ายทางวิ่งเลย อย่าไปมองใกล้ๆ ถ้ามองใกล้หัวเครื่องมันจะไหว
ครับ
ในมือไม่ต้องไปจับเลยพี่ เราใช้เท้าเอา
เท้าอย่างเดียวนะครับ
ใช่ แต่ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆมันใช้มือนะ
ใช่ครับ
เอาเลี้ยงไป เลี้ยงไป ให้มันตรงๆ มันก็จะมีเส้นเหลือง
Hotel Foxtrot Echo left downwind runway one six request touch and go.
โอเค Bluebird zero one ครับ vacate left Charlie ครับ ขอบคุณครับ Bluebird zero one ครับ parking complete ครับ ขอบคุณครับ อ่า ดับเครื่องพี่ กดตรงนี้ค้างแล้วดึงถอยหลังสุด